โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมมาอยู่ในเกม PHASMOPHOBIA นะครับผมโอ้โหอยู่กับน้องเว็บอีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมึงเอียงอย่างไรวะ แล้วเราต้องการอะไรอ่ะ video camera มีอันแล้วอันหนึ่งใช่ไหม มี
ไฟฉายอะเอาไฟฉายเพิ่มอีกอันหนึ่งไหมพี่ไฟฉายธรรมดา
เว็บมีตังค์ซื้อเปล่า
ไม่มีผมซื้อหมดแล้ว
flashlight เนี่ยเหรอ
ใช่
flashlight ธรรมดาเหรอ มันมีกี่แบบวะ
มี flashlight ธรรมดากับ ยู วี light ยู วี light ไม่ ไม่น่าใช้
ไม่ค่อยได้ใช้เออ lighter lighter
มันเป็นสอง มันเป็นสองลายนิ้วมือ lighter มันคืออะไรอะ
light ก็ไฟอ่ะเตอร์ก็ไม่รู้
lighter คือไฟธรรมดา flashlight นั่นแหละพี่
เออซื้อนะ
flashlight อีกอันหนึ่งถือคนละอันไง
อ่าได้ละ โอเคพี่ select job ไปเลยนะเอ้ยพี่กด ready ไปเลย
ไม่ดีเลยพี่
เฮ้ยฝนตกด้วยปะ
อ้าว
มาแล้ว
ทำไมประตูเปิดอ่ะ
อ้าว มันเปิดเลย นี่มา อ่าน quest ก่อน
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
เมื่อกี้แค่แค่ประตูเปิดหัวสมองผมลดเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็ยังแย่เลย
ไม่เหรอเอ้ยทำไมกูค้างวะ ไม่ค้างใช่ไหมเออค้างวะ
ติดโอเวอร์สุดท้าย
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
ออฟ โกด
เออเหมือนกับว่าต้องรู้ว่าชนิดของผีใช่ปะ
อืมน่าจะใช่
อ่ะ อันที่สองนี่ไม่รู้อันที่สามนี่รูป
อัน
ผี
อันที่สองอันนี้ ใช้ไม้กางเขนปกป้อง
ไล่ไหมอ่ะ
ป้องจากการล่า การล่าของผีอ่ะ
เออ อ่าอันที่สี่ อี เอ็ม เอฟ ผีชื่อแมรี่สมิธเหรอ
ใช่
อ่าเดี๋ยว พี่เอาพี่เอา อี เอ็ม เอฟ ไป กดอะไรวะ E แล้วก็ กล้องวิดีโอ
ผมถ่ายรูปให้ก็ได้
กล้องวิดีโอ แล้วก็ไฟฉาย
ไฟฉาย อ๋อทำไมผมได้ไฟฉายเนี่ย ไม่ได้บวกอ่ะ
เอ้กูซื้อมาอยู่นะ
ไม่ได้กดบวกหรือเปล่า ที่ผมมีหนังสือด้วย
เออ เอา เอาไปได้อีกป่ะวะ
ไม้กางเขนไม้กางเขนอยู่ไหนอะ
มึงไม่ได้เอาของมาเหรอ
เออ ทั้งพี่ทั้งผมเลยไม่ได้เอามา
อ๋อมันต้องกด
ผมว่าผม ผมว่าผมแอดแล้วนะ
ต้องกดบวกเลย เหรอ ไปอะ ของเท่าที่มีนี่แหละ ฝนก็ตก
ไม่เอาไปพูดกับมันใช่ไหม ต้องใช่ไหม
เออ
เอครั้งนี้ผมใส่หูฟังแล้วเว้ยผมได้ยินเสียงชัดอยู่
อ่ะ เข้าไปเงียบฉีเลยแล้วจะเอา ไปถมบ้านก่อน
อืม ยังไงก่อนดี
อ่ะแล้วเออแล้วเดี๋ยวนะพี่ต้องถือ อี เอ็ม เอฟ เว้ยมึงเอาไฟฉายไปเว้ยเว็บ เอาไป
อ่ะ
เอาเอาไอ้นั่นไม่กูกดนั่งไงวะ เออ แล้วก็แล้วกดอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงติดละ ต้องให้ อี เอ็ม เอฟ มันดังใช่ไหมมันถึงรู้ว่าห้องไหนปะ
ได้
เปิดไฟดิมีสวิตช์ไฟอยู่
เดี๋ยวผมไม่ชอบเปิดอ่ะ
เปิดไฟสองดวงพอเปิด เปิดเปิดยังไงวะ ห้องนี้ไม่มีไม่ดัง
หลังใครปิดประตูอ่ะ
เปิด
อ๋อ ยังเป็นปิดเลย
นี่กูปิดให้ด้วยเอามา
ไปปิดไว้เราปิดไฟ
เอ่อปิดไฟ โอเคปิดประตูนี้ด้วย เฮ้ยเปิดแล้วเปิดเปิดไว้อะดีละ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าห้องไหนเราเข้าไปละเออ เอ้ยห้องโถงไม่ต้องปิดดิปิดทำเหี้ยอะไร มันเป็นห้องโถง
ไหน นี่อะไรอะ
ไอ้ตู้เสื้อผ้า นี่นี่เว็บเว็บมันห้องนี้ห้องนั้นนี้
อ๋อซ่อนได้ เปิดไว้เปิดตู้เสื้อผ้าไว้เอาไว้ซ่อน ผมมีสมุดด้วยนะเอาไว้ทำไมให้มันเขียนนะ
เออ เออให้มันเขียนให้มันเขียนเฮ้ยกระดูกถ่ายเอากล้อง ใครใครถือกล้องมะกูถือกล้องวิดีโอ
กล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่มึงอะ
นี่ไงถ่ายละ
ได้ยังเออเก็บไปด้วย
ถ่ายละ
กูกูเก็บเอง เฮ้ยกู
ลูกไข่
หลักฐานไง ผี
ผมงงกับเสียงผีกับเสียงคนอ่ะ
เปิดเปิดประตูนี้
ผมไม่เข้าใจว่าเสียงไหน
เปิดประตูนี้
ล่าง
ห้องใต้ดินเหรอ
ใช่
ไปไป
เอาไว้เปิดไฟหรือเปล่า
ใช่
เป็นตึบเลย กระป๋องสี
เดินไป ไหนวะมองไม่เห็น ไม่ดังอีเมลไม่ดัง
โอ้โหเอ้ยไม่ใช่รองเท้าบูท <laughs> แม่งแบบจุ่มหน้าเลยอ่ะไอ้อันนี้อ่ะ
อ๋อหุ่นเหรอ ออกออกไม่มีอะไร ทางไหนวะ
ผมจะสลับมากล้องถ่ายยังไงวะ
เลื่อนลูกกิ้งดิลูกกิ้งเมาส์อ่ะ
เปิดไฟก่อนผมสลับให้มันอันนี้ก่อน อ๋อทิ้งของก่อนนะ
<coughs>
อันนี้อันแรกสองสามโอเค
ปิดไฟด้วย
กล้องแม่งก็ยังอยู่อันสามอยู่เดิม
ปิดไฟด้วย
ไป
ห้องครัว ห้องครัวไม่มีนะ
มีแค่ชั้นเดียวอะ
ว่า กูต้าต้องเอา motion sensor มาเอ้ย motion ไอ้นี่มาไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีไม่มีเว็บไม่มี ล่างไม่มีมันปิดไฟด้วยปิดไฟห้องนั้นด้วย แสดงว่าจะอยู่ข้างบนแน่เลย แต่ห้องนี้ละข้างล่างข้างล่างเรายังไม่ได้เข้านะมันมีสองห้อง
ชั้นบน
นี่นี่นี่ตรงกูตรงกู
ห้องผมมีไอควันอะไรด้วย
เฮ้ยตรงไหน
เมื่อกี้อะเนี่ยผมเห็นตรงนี้อะ มีควันอะไรด้วยข้างบนน่ะ อ๋อไม่ใช่แสงแสง
เฮ้ยเฮ้ยเว็บตัวมึงมีควันจริงๆ เออเนี่ยมีไอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะ
ดูไปดูไอ้นั้นดิไอ้หัวสมองผมอะ
ทำไม อี เอ็ม เอฟ มันไม่ขึ้นเลยวะ
หนาวอะ โดดไหมสมอง
แปดสิบเก้า
เอ้ยพี่น้อยกว่าผมอีกเหรอ
เออ
ตัวผีระดับหกเอง
เฮ้ยมันหมดเวลาแล้วอ่ะเว็บพี่ว่าไปเอาของมาเพิ่มดีกว่าวะ
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันมี fishing
ผมได้สมุดมาได้ไงวะ
ก็นี่ไงสมุดในนี้ไง มี มี
พี่ซื้อสมุดไป
มี fishing ใช่ปะ
อ่า ฟิชชิ่ง
อ่าแล้วก็กระดูกมันคืออะไรวะ
กระดูก โบน
Ghost Orb เหรอ
โบ เจใช่ไหมกดเจขึ้นมาใช่ไหม
เจ เจ
เอออยู่หน้าไหนวะ เอ้ยผมถ่ายรูปกระดูกไว้ละ
เออที่ที่เขาเอากระดูกมานะ
อี เอ็ม เอฟ ไม่มี Spirit Box ไม่มี Finger Ghost Orb คืออะไรอะ ดวง วิญญาณเหรอ
Ghost Orb ไม่รู้อะ
Ghost Writing การเขียนของผี Fishing เนี่ยมี Fishing อันหนึ่ง
แล้วจะเป็นอะไรอ่ะ
ผมใส่ Fishing ไปอันแรก
แล้วก็อันที่สองอ่ะ
อันที่สอง
กระดูกอ่ะมันเป็น Ghost Orb ปะวะ
อาจจะใช่นะพี่ผมใส่สองอันละ Fishing กับ Ghost Orb ผีไม่รู้ กันนี่แหละ
ผีมีสามตัวมี พี่ว่าเป็นแม่ เดา
ใช่เหรอ
น่าจะเดา ไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องเอาของใหม่ๆก่อน
ยี่สิบห้าบาท ได้ถ่ายรูปสิบห้า แล้วก็กระดูกสิบบาท
เออได้ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยเล่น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 ไปเล่นมามันสนุกเหมือนกันนะ
แอด แอดเราพี่พี่ไม่ได้เอาของใส่เอ้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอาอะไรใส่
มีอะไรบ้างอ่ะ
ผมไม่ได้อ่านเมื่อกี้ ผมอ่านแต่ที่ได้เงิน
อ่าพี่มีไฟเอ้ยเดี๋ยวพี่ซื้อเพิ่มดีกว่า นี่ไงไฟ flashlight สองเนี่ยทับสี่เห็นปะ
บวก
เมตรหนึ่ง
อันนี้หน่อยพี่ไออะไรวะ
บวกไม่ได้ต้องมึงต้องบวกของมึงเอง มันไม่มีเนี่ยของกู
แอด เออ ไม้กางเขน
เอ่อ thermo
เนี่ย ผมบวก บวกไม้กางเขนแล้วก็
motion sensor
เขา เทอร์โมมิเตอร์หนึ่งมาแต่ไหนวะ ที่ซื้อเหรอ
นี่กูกำลังจะซื้อนี่ ซื้อแล้ว
แต่ในนี้มันบอกว่ามันมันมีหนึ่ง
ของมึงไงไม่ใช่ของกู
เอ้ยผมไม่ได้ซื้อนะเทอร์โมมิเตอร์
นี่
เนี่ยเทอร์โมมิเตอร์มีสองละ
เออกูใส่ไปแล้ว
ผมซื้อตอนไหนวะเทอร์โมมิเตอร์
ตอนนี้ อุ้ยแต่ว่ากล้องวิดีโอมีเหลือตังค์ปะ
หมดแล้วเอ้ยเหลือยี่สิบห้าบาทพี่ ซื้ออะไรไม่ได้อะ
lighter คืออะไรวะ
lighter ก็ไฟธรรมดาพี่
อ่ะแล้วแล้วข้างล่าง lighter อ่ะ สิบห้าบาทอ่ะ
candle อะ
คืออะไรอ่ะ
เทียนนะพี่
ซื้อไปเลย เราจะไม่ตายนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปพร้อมแล้ว Ready เฮ้ย select job คนนี้ว่าลืม บ้าน บ้านแหละ ไป เฮ้ยต้องกดสตาร์ทอีกรอบนึงดีกว่า อี เอ็ม เอฟ จริงๆไม่ต้องถือก็ได้นะ โอเคมาแล้วโอ้ยนี่
โอ้
ไงโอ้
นี่ไง
โอ้
ไอ้มันมีสองอันเลยอะแล้วตาก่อนมันไม่ขึ้น
เออ เออไม่มีโอเคมาอ่าน quest ก่อน Discover what type of ghost อะไรวะเนี่ยอันที่สองคืออะไรอะเทอร์โมมิเตอร์ต่ำกว่าสิบเหรอ
อ่า below สิบคือต่ำกว่าสิบ
เออ เฮ้ยหัวมึงบังกูไอเว็บไอเหี้ย
กว่าสิบเซลเซียส
อันนี้อะไรอ่ะ อันที่สามอ่ะ
Clean the area อะไรอะ near the ghost using smudge stick คืออะไรวะ smudge stick
ผีชื่อมาเรีย อะไรวะ กาเซียเหรอ มาเรียกาเซีย <laughs> ชื่อแปลกๆว่ะ โอเคเดี๋ยวพี่เอากล้องวิดีโอไปตั้ง
รอยเปื้อนเหรอเอาเกลือไปด้วยเหรอ
แล้วก็ motion โอเค เดี๋ยวพี่ใช้ motion เอง แล้วก็เกลือใช่ปะ เกลือกระปุกนี้ป่าวะ ใช่ไหม
เอ๊ะรอยเปื้อนคือเอาไอ้ไฟฉายสีม่วงๆอ่ะส่องให้เห็นอ่ะ
อ่าอ่างั้นพี่เฮ้ยกูต้องถือกล้องเลย กล้องอยู่ไหนกล้องมึงถือไปแล้วเหรอ
ผมมีกล้องผมมีกล้อง
อ่างั้นกูเอาไปฉายทำมันไอ้นี่ไปสีม่วงไป
Have a member of your team with a ghost event คืออะไรวะ
แล้วเอามึงถืออะไรบ้างเนี่ย
แต่ผมมีสองอย่างอะไฟฉายกับกล้อง
ไปหากล้องได้ปะเอา อี เอ็ม เอฟ ไปด้วย อี เอ็ม เอฟ สีขาว
ไปด้วยใช่ไหม
เออมึงต้องใช้เอ้ยไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง
จำเป็น
เอาเอาเกลือไปดีกว่า
พี่ไม่อยากพี่ไม่อยากของตกไหมพี่เอาอันนี้ไปดิ
ไม่เรามีเวลาห้านาทีไงเข้าบ้านไปก็มีเวลาห้านาทีไงไปรอบเดียวแบบจบเลยไง มึงถือไฟฉายไปก่อนกูใช้ motion
ให้ผมเอา เอ็ม เอฟ ไปด้วยดีกว่า
กูใช้เทอร์โมมิเตอร์ไงวัด
อ๋ออ่ะโยนไอ้เชี่ยนี้ทิ้ง ไฟฉายให้พี่อ่ะ เอา
ไม่เออมึงต้องถือไฟฉายให้กู
ได้ อ๋อมันมันซ้ำมาพี่เก็บไม่ได้
อ้าวมึงมีแล้วนี่ไฟฉาย
ใช่ไง
เออ
จะเอาอะไรมาให้ผมถือสักอันดิ
กู กูมี ไม่กูมีกล้องวิดีโอ เออแล้วก็
พี่พี่เอาพี่เอาไปตั้งก่อนงั้นแล้วค่อยกลับมาไฟฉาย
เออใช่ใช่ไปไป ห้องต้องต่ำกว่าสิบใช่ไหมแค่เฟสเดียว
ทำก็สิบ
ของทิ้งไว้ในบ้านได้นะ ของไม่หาย เปิดห้องโถงห้องเดียวพอ บ้านหลังเดิมเว็บโอเค เฮ้ย
เริ่มทางไหน
มามาห้องริมก่อนห้องห้องห้องริมก่อนห้องนี้ก่อน
เอาไปทีละห้องเลยนะเฮ้ยแล้วห้องนี้มันคือห้องอะไรนะ
ไม่รู้เปิดเปิดดู ไม่ใช่สิบห้า
ได้ยินเสียงอะไรด้วย
สิบหกสิบสาม เอาห้องน้ำ อ้าว เดี๋ยว สิบสี่สิบหกไม่ใช่ไม่ใช่
อืม เก็บตู้ไว้ก่อน
นี่ห้องอะไรวะ ห้องเด็กสิบหกไม่ใช่แบบ
เด็ก ไม่มี
ไม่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  อ๋อหาทางออกไม่เจอ
เออเปิดตู้ไว้
<coughs> นาฬิกาแม่งโคตรดังเลย ไม่ใช่ ห้องนี้ห้องนี้ซ้าย ไม่มี เฮ้ยกูอยู่ตรงไหนวะมองไม่เห็นฮัลโหล ม
เวลาตั้งเยอะ
องไม่เห็น กูมองไม่เห็นจริงๆเฮีย สิบสี่ไม่ใช่อะไม่ใช่ห้องนี้
ตรงนี้ล่ะ
สิบสามไม่ใช่ ปิดไฟปิดไฟ
อี เอ็ม เอฟ มันเปิดไว้ก็ได้เหรอ
เปิดคลิกขวา สิบสามไม่ใช่อะไม่ใช่ห้องนี้ เดี๋ยวชั้นล่างค่อยลงไป เฮ้ยเว็บหาหลอดไฟอีกดวงหนึ่งหน่อยดิ
ปลอดไฟอะไร
เออนี่นี่นี่ โอเค ห้องครัวสิบห้าสิบสาม ไม่มีไม่มี
ไปลองหารอยเปื้อนหน่อยดิ
รอยเปื้อนต้องใช้ไฟ
รอยรอยเปื้อนมันต้องอยู่ตรงผี
มืด
ต้องอยู่ตรงห้องผี
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้เฮ้ย
ห้องนี้อ่ะพี่เนี่ยห้องข้างๆอ่ะมีห้องอยู่นะลงรถ
ลงรถเหรอ ลงรถไม่ใช่ลงรถสิบสามสิบสี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อที่ที่เปิดไฟอยู่โรงรถ
ไม่ใช่ไม่มี แสดงว่ามันอยู่ข้างล่างแล้วเว็บ อยู่ห้องนี้แน่นอนเออ เดี๋ยวปิดปิดครัว ไปไป เฮ้ยติดลบเลยเว็บ ติดลบเลยตรงนี้เลย
อันขึ้นละ ต้องถ่ายไหมควันอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายได้ละ ฟิชชิ่งโคตรแหลกว่ะ
แบบอี
อู้หนาวหนาว
เอ็ม เอฟ
เอา อี เอ็ม เอฟ วาง
วางไว้ละ
เฮ้ยมึงเปิดไฟก่อน
อ๋อ
เออนี่
อี เอ็ม เอฟ ควัน
เกลือเกลือเฮ้ยกล้องกล้องกล้องเดี๋ยวกูวางกล้องก่อน นี่เลยตรงโต๊ะไม้นี่เลย กดกดยังไงวะ
ว่ามันอยู่ในซอกหรือเปล่า ซอกนั่นนะพี่
เฮ้ยกด
ผมว่าใช่ว่ะในซอกอ่ะ
ไหนไหนซ่องไหน มุมไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวกู
เออ ที่ผมว่ามันนั่งนั่งเก้าอี้อ่ะ
อ้าว ใช่เหรอเก้าอี้ไหน
ว่ามันชอบนั่งเก้าอี้ไปเนี่ยเก้าอี้ที่พี่วางกล้องเมื่อกี้อะ
อ้าวเฮียเดี๋ยว เดี๋ยวกูวางนี่ โอเค
วางเวฟไว้เลย
เอ้าไอ้เหี้ยวางบนกล่องไม่ได้
<chuckles>
ไอ้สัตว์วางบนชั้นได้ไหมวะเอากระป๋องสีออกดิเว็บ
เอาออกไม่ได้พี่
เอ้าใช่เหรอ กูจะวางตรงไหนดีวะ
เดี๋ยวผมวาง
พื้นเหรอ
ขึ้นก็ได้นะ
กดวางเอ้าทำไมเป็นอย่างงี้วะอ๋อต้องนั่ง แพ้ เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่อะพี่
พี่ต้องใช้ไฟฉายสีสีม่วง
ลองหารอยหน่อยเดี๋ยวผมถ่าย
เฮ้ย มันดับไฟออกเร็ว มันห้าทีแล้วเหรอ เอามึงดับไฟเหรอ เอาเว็บ
ที่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นด้วย
เออเอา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 งั้น เราได้สองหลักฐานละ เราไม่อยากของตก
อืม เอ้ยแบบเมื่อกี้แบบตึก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 อะอย่างเงี้ยเลย
แต่ผีมันยังไม่ออกนะ โอ้ผียังไม่ออกเลย อุ้ยเรา quest สองผ่านสอง quest แล้ว
คือหัวสมองลดขนาดนี้เลยอะ
ไหนวะ อุ้ย
ร่องรอยยังไม่เจอเลยอะพี่ รอไปหาร่องรอยดีกว่าพี่เอาไฟฉายนี้ไปด้วย
เดี๋ยวเอาอุณหภูมิออก
<coughs> เอ้ยผมมีไม้กางเขนว่ะใช้ไงวะ
เขาบอกว่าป่านะ มีไฟฉาย กี้มีเกลือใช่ปะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนติ๊กติ๊กก่อนไหมพี่ติ๊กก่อนไหม
ฮะ
ติ๊กอะ
อะไรนะ
ติ๊กว่ามันมีอะไรขึ้นแล้วบ้างอะ
quest เหรอ
ใช่
quest มี freezing
แรกใส่ fishing อี เอ็ม เอฟยังไม่ได้ดูเลยมันมันขึ้นกี่
freezing เออต้องเอา อี เอ็ม เอฟ ไปอ่ะ อี เอ็ม เอฟ นะ
ผมทิ้งไว้ในนั่นอะมันขึ้นตี้แบบแรงมากเลยอะผมติ๊กไปห้านะ
มี
E อี เอ็ม เอฟ อะ
มี Ghost Orb ขาดแต่ อี เอ็ม เอส อ่ะ
กดออฟคืออะไรอะ
Ghost Orb ก็นี่ไง ไอเอ้ยเดี๋ยวพี่มีพี่ดูกล้องเลย
พี่
มึงเปิดไฟข้างล่างไว้เหรอ
ไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิด
ทำไมมันสว่างอ่ะ
เพราะ
เนี่ย
มันเปิดเองหรือเปล่า
เฮ้ย กดกดอะไรพูดวะ
นี่ไงเนี่ยพี่พี่ไปกดแฟลชอะ เนี่ย เห็นไหม
อ๋อ โอเค
ไปพี่ไป
ต้องเอาอะไรไปบ้างอ่ะ
เอาไม้กางเขนไปอันหนึ่งอะ เอานอกนั้นเดิม
เดี๋ยวนะ เอามึงเอาเกลือไปด้วย
นี่อันนี้ ไม่ต้องถ่ายรูปนี่
ไม่ถ่าย ไม่ได้ถ่ายรูป
เออผมเอากล้องไว้งั้น
เฮ้ยถ่ายร่องรอยอยู่แล้วนี่มันต้องถ่ายร่องรอยไหมอ่ะ
หาร่องรอยพี่แป๊บ
ไปเอาเอาเกลือไปด้วย
ไอ้พี่อันนี้ดิส่องไฟฉายสีม่วงดิ
กูเอามาอยู่นี่ไง
ไม่เกี่ยวกับเกลือพี่ ไอพี่
เอานี้ มันชื่ออะไรนะ เอ่อมาเรีย มาเรียกาเซีย กดอะไรพูดวะ
เมื่อกี้อะพี่กดอะไรอะ โลโล
กดอะไรอะ
บีอ่ะ
มาเรียกาเซีย
อ๋อได้ยินละได้ยินละ
มาเรียกาเซียพ่อมึงตาย
ยังยังยังไม่ถึงพี่
Put yourself
เออมันเปิดไฟจริงด้วยว่ะ
Put yourself
ไฟไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องทำเราต้องทำอะไรบ้างอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไอ
เสียงได้ยินเสียงเดิน E E M F หนึ่ง
มาเรียกาเซียอ้าวกูกด V ทำไมวะ มาเรียกาเซียฮัลโหล motherfucker
กด V ก็ได้ยินนะพี่
อ่ะเหรอ
ไม่รู้
มาเรียกาเซียฮัลโหล motherfucker
เอ้ยอันนี้น่าน่าจะเป็นไมค์พูดกับเพื่อนนะ <laughs> กด V อ่ะ
ฮามาเรียกาเซียฮัลโหล motherfucker
อ่าพี่ไม่เข้า
ฮัลโหล motherfucker
มีไม้กางเขนนะ
อ้าว กูหนาวไงเมื่อกี้กูหนาวควันมันออกปากกูเลยออกมา
อ่ามันกั้นเมื่อกี้
มาเรียกาเซียฮัลโหล motherfucker
พี่ต้องไปยืนพูดไว้ พี่ต้องไปวางไว้อะแล้วก็พูด
เฮ้ย เอ้ยกดวางไงวะ G ฮัลโหลกาเซียเอ้ยมาเรีย <laughs> โอ้ย ไม่ตอบสนองหาเหวอะไรเลย กาเซียกาเซีย เอ้ยทำไมกูแหลกวะ
เงียบกริบเลยอ่ะพี่ อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ขึ้นมันหนาวแค่นั้นแหละ
เออ เออไปแล้ว ผีไม่ออกว่ะ โอ้
สาวไม้กางเขนมาไม่ได้เจอ
ผีมันก็ดุอยู่นะเนี่ย ผีมันเท่าไหร่อ่ะผีหกผีหกอ่ะ ไม่ออกมา
มันยังไม่ทันออก
เออ ไหนดูดิ มึงเก็บกล้องมาด้วยเหรอ
เออไม่ได้เก็บนะ
อ่าวแล้วกล้องหายไปไหนทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
ไม่มีกล้อง
กล้องวิดีโออ่ะ
อะไรทับกล้องเหรออ้าวกดผิด
<laughs>
นี่ไงกล้อง
โอเค ก็ พี่ว่า Spirit Box น่าจะใช่นะ เอ้ยไม่ใช่
คืออะไร ลิดโอ
Spirit Box มันไม่ตอบใช่ป่ะเมื่อกี้ มัน แต่ อี เอ็ม เอฟ มันดังตอนแรกใช่ไหมที่มันดังตื้อแต่ตอนแรกอ่ะ
เอาห้าไป เอ็ม เอส อะ
เออมันมี Freezing ใช่ไหม
Fishing อี เอ็ม เอฟ อันสุดท้ายไม่รู้มันมีอะไรอะ
Freezing Ghost Orb ดิ
กดออฟมีด้วยเหรอ
Ghost Orb มันคืออะไรวะ
ต้องรอยชิ้นส่วนอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน
มันมีอะไรบ้างอ่ะอันแรก
เดี๋ยว ผมเห็นแค่สองอย่างอะ Fishing กับ อี เอ็ม เอฟ แค่นั้นอะ
Freezing ก็ อี เอ็ม เอฟ ห้า
ใช่
อันที่สาม Spirit Box มันก็ไม่ตอบนะเมื่อกี้
โกด โกดอบ ลูกโลกผีคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ มี Phantom มี Phantom กับ Banshee
กล่องกล่องวิญญาณก็ไม่มี Phantom กับอะไรอะ ของผม
Banshee
Phantom อะของผมมันมีแต่ Phantom อะ
อ่ะของมืออันแรกอะไรนะ
อันแรกไม่มีไม่แน่ใจอันสองคือ Phantom
ไม่ใช่ไอ้ quest อันแรกอ่ะ
เป็นอันแรกอะ
Freezing
ใช่ Freezing อันสอง
สอง อี เอ็ม เอฟ
อันสามไม่มี
เอ่อ ของพี่เป็นสองอันนะมี Banshee ด้วยนะ
อ๋ออ๋อขึ้นละขึ้นละ
เออ
ผมว่า Phantom ว่ะ
เออไป กลับบ้านกัน
เฮ้ยการเดาอ่ะ
เออการเดาเลยว่ะ บริษัทไม่ใหญ่เว้ย <laughs> บริษัทยังไม่ใหญ่โตไง
ใครมาต้องการรับชมการถ่ายทอดสดวะ
ฮ่าฮ่าไม่ได้ไม่ถูกเอ้ย demon ไอ้เหี้ยผี <laughs> ผีคือปีศาจเว้ยเว็บได้ยี่สิบบาท
ใช่เหรอมันไม่มี demon นะ
เออ นี่เออไม่มี
<laughs>
demon นะ
ต้องอันนี้ดิมันต้องหาลายนิ้วมือด้วยถึงมันจะ รู้ชนิดผีมากกว่านี้
เออไม่มีอ่ะเด็ก
พี่ไม่ได้ส่องหา
โอเค
<laughs> พี่ไม่ได้ส่องหาใช่ไหม
เออลืมเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้ส่องหา
เออเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า โอเคจบดีกว่านะครับผมวันนี้สำหรับแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวให้มีของเยอะกว่านี้ก่อน ค่อยว่ากัน โอเคครับผมบ๊ายบาย